ผลการดำเนินงานโครงการคณะหนึ่งชุมชนนวัตกรรม
หนึ่ง
คณะเภสัชศาสตร์ โครงการเภสัชศาสตร์พัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพในชุมชน บ้านทุ่งมอก อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา
ตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อต้องการที่จะพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพของชุมชนบ้านทุ่งมอกนะครับ แล้วก็รวมถึงพัฒนาทักษะในการออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน แล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพต้นแบบนะครับ ที่ประยุกต์ใช้องค์ความรู้ทางเภสัชกรรมนะครับ โดยที่วัตถุดิบหรือว่าใช้ภูมิปัญญาที่มีในชุมชน ส่งเสริมให้เกิดองค์ความรู้ของชุมชน หรือวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่สามารถดำเนินกิจการเพื่อการค้าผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชน แล้วก็รวมถึงพัฒนาช่องทางการตลาดนะครับให้แก่ผลิตภัณฑ์สุขภาพในชุมชนบ้านทุ่งมอกตำบลเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ประกอบด้วย สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีลักษณะเป็นชุมชนกึ่งเมือง กึ่งชนบท เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวไทลื้อ ที่สามารถรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทลื้อไว้ได้อย่างดีจากการศึกษาข้อมูลของคณะเภสัชศาสตร์ ได้เล็งเห็นว่าบ้านทุ่งมอก หมู่ที่สอง ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นชุมชนชาวไทลื้อที่สามารถรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และคงกลิ่นไอวัฒนธรรมไทลื้อไว้ได้อย่างดี มีต้นทุนทางสังคมและเศรษฐกิจ มีกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย อาทิเช่น การเป็นชุมชนทอผ้าลายไทลื้อการทำเกษตรอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ การรวมกลุ่มทำอาหารและสมุนไพรเพื่อสุขภาพ กลุ่มอาชีพผู้สูงอายุ กลุ่มเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น นับได้ว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และสามารถพัฒนาต่อยอดเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดี เป้าหมายของโครงการ พัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพต้นแบบ ที่ใช้วัตถุดิบจากชุมชน อย่างน้อย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ สร้างนวัตกรชาวบ้านที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จำนวน สิบห้า คน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของชุมชน โดยใช้ผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นฐานร้อยละสิบ ผลการดำเนินงาน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ได้ดำเนินการตามเป้าหมายของโครงการอยู่ สาม ประเด็นสำคัญ ได้แก่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพ การพัฒนานวัตกรชุมชน และการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน ด้วยผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ คณะเภสัชศาสตร์ ได้ร่วมกับกลุ่มผู้สูงอายุสมุนไพรใหม่ล่า พัฒนาสูตรตำรับยาหม่องหญ้าเอ็นยืด และน้ำมันนวดสมุนไพร ตราทุ่งมอก และขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วจำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ และกำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร สอง ชนิด และผลิตภัณฑ์อาหาร หนึ่ง ชนิด จากการดำเนินงาน คณะเภสัชศาสตร์สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของชุมชนบ้านทุ่งมอกโดยใช้ผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นฐาน ร้อยละสี่ และสร้างนวัตกรชาวบ้านได้จำนวน สี่ ราย
ก็ผมก็ดีใจครับที่ได้รับความร่วมมือหรือตั้งมอพะเยาแต่เปิ้นได้มาต่อยอด ให้หมู่เฮา ให้หมู่ชุมชน ของหมู่บ้านและก็ของกลุ่มผู้สูงอายุ ในอนาคตของเรามีความคาดหวังจาก มหาวิทยาลัยพะเยาคณะเภสัชนะครับเพื่อมาต่อยอดเกี่ยวกับ อ่าสมุนไพรนะครับ ผมหมายถึงว่ามันจะมี สูตรสมุนไพรที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นห้องประกอบสมุนไพรหรือห้องห้องห้องผลิตสมุนไพรแล้วก็ เอ่อถ้าต่อยอดไปแถมน้อยหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ห้องอบ หรือว่าเครื่องอบสมุนไพรพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่า ตังชุมชนของเราก็บ่มีความรู้ในด้านนี้นะครับเลยมีความหวังจาก มหาวิทยาลัยพะเยาเพื่อจะมาต่อยอดในอัน ในของกลุ่มยาหม่องนี่นะครับผมครับ
แผนการดำเนินงานในระยะต่อไป คณะเภสัชศาสตร์จะร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจอื่นๆในพื้นที่ อาทิ กลุ่มทอผ้าไทลื้อ ในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่จากผ้าทอลายไทลื้อ กลุ่มแม่บ้านเพื่อพัฒนาสูตรอาหารไทลื้อจากต้นแอ่งแทะที่ชาวไทลื้อนิยมบริโภคให้มีรูปแบบที่น่ารับประทาน กลุ่มปุ๋ยชีวภาพ ในการสร้างแนวทางเกษตรอินทรีย์ และกลุ่มผู้สูงอายุในการออกแบบหลักสูตรส่งเสริมสุขภาพให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ